สัก
อ่ะ
เชิญครับ
พี่ลูกหมีคะวันนี้มาเพราะว่าเป็นหมายเรียกที่สองของปปาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นหมายเรียกครั้งที่2ของพี่ปอปานะคะแต่ว่าพนักงานสอบสวนก็บอกว่าพี่ปอปาเขาไม่ได้มาค่ะก็ อาจจะมีความเครียดสูงค่ะก็อาจจะไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
ผลของการไม่มาวันนี้คือจะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า
อันนี้คือ
ก็คือจะออกหมายจับ
วันคืออย่างนี้ค่ะวันนี้เขา ได้ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะถึงวันนี้เขาก็ส่งทนายความมาสองสำนักงานมาส่งมาเพื่อจะขอเจรจาไกล่เกลี่ยกับของเคสของลูกหมีก่อนนะคะแล้วก็จะนัดกันอีกครั้งหนึ่งอ้างว่าจะไกล่เกลี่ยแต่ตอนนี้มาไม่ได้แล้วก็ส่งใบรับรองแพทย์มาให้กับตำรวจบอกว่าเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากเครียดที่เห็นข่าว ตามสื่อประมาณนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ว่ายังไงต่อไปครับว่าต้องมีการนัดเพิ่มหรือว่าต้อง
แสดงว่า
เดี๋ยวมีการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยของเคสลูกหมีแต่วันนี้พอมีผู้เสียหายคนอื่นๆเขาเห็นข่าวที่เรามาแจ้งความว่าจะมาวันนี้ ก็เลยมีผู้เสียหายอีกหลายคนมาเพิ่มค่ะเนี่ยข้างหลังทั้งหมดเลยผู้เสียหาย
มาเพิ่ม เป็นมีใครยังไงบ้างครับลำดับหน่อย
คือเอางี้วันนี้พอเขาไม่มาค่ะเขาส่งตัวแทนทนายมาแล้วก็ใบรับรองแพทย์แล้วเรื่องออกหมายจับนี่คือยังไงคะในส่วนตรงนี้
ค่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยคงถ้าเขามีประสงค์ความประสงค์ใจไกล่เกลี่ยใช่ไหมทางนี้ก็ให้โอกาสว่าลองมาคุยกันดูว่าเป็นไปได้ยังไงบ้างอะค่ะให้โอกาสอยู่ถ้าคิดจะเจรจานะถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยนัดแล้วไม่มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ประวิงคดีอะทางนี้ก็คงไม่ยอมคงจะให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อันนี้นัดวันใหม่หรือยังคะ
ยังค่ะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งค่ะ
นี่มาแจ้งเพิ่มกี่ราย
ตอนนี้มาประมาณนี่ข้างหลังประมาณ 5-6 รายแล้วค่ะเนี่ยค่ะมีตัวแทนก็มี
แต่ว่าก็ไม่มายังไม่มาอีกก็เยอะค่ะ
ไม่มาก็อีกเยอะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้คือว่าได้ที่พี่หมีจะได้มาพูดคุยกับทางผู้เสียหายคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราออกแถลงข่าวไปผู้เสียหายทุกท่านก็ได้พูดคุยกับลูกหมีเขาก็เลยจะวันนี้นัดกันมาเพื่อคุยซึ่งแต่ละท่านก็มีความเสียหายค่ะ
เมื่อสักครู่ที่คุยอะไรกันบ้าง
ตอนนี้รวมเท่าไหร่15 16 ล้าน
วันนี้แต่ละท่านก็
อาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าเท่าที่รวบรวมได้ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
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 และไม่
ลักษณะการโดนยืมนี่คล้ายๆกันไหมคะเหตุการณ์ไหมคะ
พฤติการเป็นยังไงบ้าง
พฤติการก็จะมีทั้งยืม ส่วนใหญ่ก็เป็น
อ๋อ
ความไว้ใจใกล้ชิดเป็นยืมแล้วก็เอาไปลงทุนแบบนี้ค่ะไปลงทุนบ้างอะไรบ้างยืมบ้างค่ะส่วนใหญ่
อ๋อ ครับ
ใครเยอะสุดนะคะใครเยอะสุด
เป็นแบบนั้น
น่าจะลูกหมีว่ะ
ของลูกหมีคือ 2 ล้านมีรายที่เยอะกว่าลูกหมีไหม
ก็ จะมีรายหนึ่งที่6ล้านเนี่ยนะคะก็ เป็นครอบครัวของพี่คน6ล้านเนี่ยพี่ผู้ชายที่ให้ยืมไปตอนนี้ก็ป่วยหนักค่ะก็วันนี้เขาก็มอบอำนาจมาซึ่งลูกสาวเขาก็รู้จักกับทางครอบครัวของพี่ปอปาเหมือน ลูกชายเป็นเพื่อนกันแล้วก็พอรู้จักกันสนิทสนมกันก็ไปกู้ยืมเงินกันตอนนี้ ครอบครัว6ล้านเนี่ยก็ป่วยหนักค่ะ
เคสนี้เป็น6 ล้านบาทเนี่ยเป็นการชักชวนร่วมลงทุนแต่ว่าไม่มีธุรกิจจริงค่ะเคสนี้ค่ะ
ค่ะก็ทำธุรกิจซึ่งเขาก็มีเอกสารทั้งหมดค่ะที่มอบให้ลูกหมีเรียบร้อยแล้วค่ะ
แสดงว่าข้อหาในการที่แจ้งความนี่คือแตกต่างกันเลยถูกไหมครับ
แตกต่างกันไปแต่ละเคสไม่เหมือนกันค่ะใช่ค่ะต้องดูเอกสาร
อย่างของลูกหมีคือเช็คเด้งมีคนอื่นข้อหาอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมดูว่าแต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเข้าข่ายฉ้อโกงแล้วก็พรบเช็คเนี่ยค่ะต้องดูว่าแต่ละเคสเป็นไงบ้างเพราะว่าพี่ก็เพิ่งเห็นเอกสารเพราะว่าผู้เสียหายเพิ่งจะรวมตัววันนี้เองค่ะ ค่ะ
งั้นก็แสดงว่าผู้เสียหายแต่ละคนคือพี่ลูกหมีก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนจนกระทั่งเป็นข่าว
ค่ะก็รู้จักน้องลิลลี่ค่ะแล้วก็มีรู้จักพี่และอีก 2-3 ท่านที่รู้จักกันอยู่ในวงการถ้าใครที่อยู่วงการบันเทิงเนี่ย
ค่ะ
พอพี่เขาเจอก็จะเข้าไปยืมเผอิญพอน้องลิลลี่อยู่ในวงการก็รู้จักน้องลิลลี่ตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะ แต่ก็เคยไม่เคยเล่าอะไรเรื่องแบบเบื้องหลัง
ตอนแรกๆน้องลิลลี่ก็ไม่เล่าเพราะว่าน้องลิลลี่มีความรักให้พี่ปอปามากค่ะ
ไม่กล้าเล่า
รักมาก
แต่ตอนนี้พี
ไม่รัก่แล้ว
น้องลิลลี่ก็เล่าให้ฟังแล้วว่า
ไม่รักแล้ว
ยังรักอยู่ลิลลี่
ลิลลี่บอกว่ารู้จักกันวันแรกเขาก็ยื่นตังไป
ไม่ก็หนูก็ พูดว่ายังไงดีอ่ะหนูก็ยังมีความรักความเมตตาให้กับพี่ปอปาอยู่ก็ถือว่าเขาเป็นคนเดียวที่ ยืมเงินแล้วยังพูดคุยกันนะคะแล้วก็ยังเป็นพี่น้องกันไป สังสรรค์ด้วยกันหนูก็คิดว่า พี่ปอปาก็ยังใจดีกับเราหนูก็คิดแบบนี้แต่ที่วันนี้ที่ออกมา อย่างหลายวันก่อนที่หนูได้ให้สัมภาษณ์ไปเนาะแล้วก็ หนูแค่รู้สึกเสียใจว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของหนูที่หนูต้องใช้ รักษา ลูกแล้วก็ต้องจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่ แต่พี่ปอปาก็บอกว่าเดี๋ยวขอยืมก่อนยืมหนูตอนบ่ายโมงเดี๋ยว2 ทุ่มจะคืนให้ หนูก็ให้ไป 70,000 บาทแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่ได้นี่คือเหตุผลที่หนูออกมาหนูแค่เสียใจตรงจุดนี้ ก็ไม่อยากให้พี่เขาโกรธแต่ว่าหนูก็อยากได้เงินคืนจริงๆเพราะว่ามันลำบากจริงๆค่ะล่าสุดหนูก็เพิ่งขายนาฬิกาไปค่ะ <laughs> เพราะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าประกัน
ของลิลลี่ ยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ที่ลูกเคยยืมก่อนหน้านี้ด้วยอ่ะ
ของนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ สาม
ณปัจจุบันนี้ก็คือ670,000 บาทแต่ก่อนหน้านั้นที่รู้จักกัน วันแรกหนูก็ พี่ก็ขอยืมเงิน800,000 บาทหนูก็ให้ไปด้วยความที่เรา เชื่อใจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่เขาเป็น นักแสดงด้วยแล้วก็สังคมครอบครัวพี่เขาด้วยหนูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสที่บอกว่ายังคุยกันอยู่
ก็ยังคุยกันอยู่ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวัน
เราได้ทวงเงินไหมเราก็ตอบว่าไง
ค่ะ ทวงหนูก็ทวงบอกว่าพี่ปอปา600,000ยังไม่ได้ไม่เป็นไรขอ70,000ก่อนได้ไหม
ก็ยัง
พี่เขาก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ ถามเพื่อนก่อนถามเพื่อนก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนคือรอแบบเนี้ย มันเป็นคำพูดเดิมที่ เขาเคยจะให้หนูเมื่อหลายเดือนก่อนที่เอาเงินก้อนแรกไป800,000แล้วก็ไม่ได้สักทีกว่าจะได้เงินคืนเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนหนูก็เลยรู้สึกท้ออะถ้า600,000มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้มิตรภาพเราเป็นอยู่อย่างนี้แต่ขอ70,000นี้เพราะว่าอันนี้มันสำคัญมากๆหนูต้องไปจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่แล้วก็ลูกชายนี่คือเหตุผลที่หนูออกมา
เขามีการมาไกล่เกลี่ยกับเราเพื่อไม่ให้เราออกมาในวันนี้บ้างไหม
มาขอร้องอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานก็คุยกันพี่เขาก็บอกว่า น้องลี่อย่าออกไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพี่หาเงินให้ได้170,000 บาทขอให้น้องอย่าออกไปนะหนูก็บอกว่าถ้าพี่ให้หนู หนูก็ จะไม่ออกมาเพราะว่าหนูก็ลำบาก อยากได้เงิน 170,000นั้นถือว่ามันเยอะมากสำหรับหนูแต่สุดท้ายหนูก็ไม่ได้ หนูก็เลย
เขาโกหกผันผ่อนมากี่รอบแล้วอะคะ
อุ้ยหลายรอบมาก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหลายเดือนก่อน แค่พูด เงิน70,000นี้ตั้งแต่สองทุ่มก็ถึงวันนี้ยังไม่ได้ค่ะหนูก็ทวงทุกวันครับ
อย่างวันนี้นี่ตัดสินใจมาแจ้งความเลยไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ก็เข้าใจ ใช่ค่ะก็หนูก็จะมาแจ้งความ
ตอนนี้คือแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วใช่ไหมคะเป็นข้อหาเข้าข่ายอะไรคะ
ครับผม ยืมเงินค่ะที่เขายืมเงินหนูค่ะ
ของลิลลี่มีสัญญาไหมกู้ยืมสัญญากู้ยืม
หนู นี่ไม่มีหนูให้เพราะว่าเรารักกันเป็นพี่น้องนะคะ
จากน้องลี่ก็มีการมีไลน์ค่ะแชทไลน์การโอน
มี แชทไลน์มีแชทไลน์มีหลักฐานการโอนอะไรอย่างเงี้ย
ในกรณีของลิลลี่ค่ะเขาไม่มีสัญญากู้ยืมของทนายจะมีผลเสียกับน้องเขาไหมหรือว่า จุดน่าเป็นห่วงอะไรไหมคะ
ตอนนี้ลิลลี่ไม่มีลายลักษณ์
ก็ คือไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าน้องเขามีแชทไลน์หลักฐานชัดเจนเลยเขียนว่าไม่จำเป็นต้องใช้ถ้ามีแชทไลน์ว่ามีการกู้เงินมีการหลักฐานการโอนเงินอันนี้ก็เป็นหลักฐานใช้ได้แล้วค่ะ ไม่น่ากังวลเพราะน้องก็มีหลักฐานครบเลย ค่ะ
ตอนนี้หลังจากเป็นข่าวไปคิดว่าจะได้เงินคืนกันครบไหมคะเพราะว่าเขาเองเหมือนจะต้องไปหยิบยืมอะไรอย่างนี้อีก
อันนี้ก็รอมีความหวังอยู่นะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เคสลูกหมีเนี่ยเขาก็ติดต่อเข้ามาที่จะขอเจรจาแล้วอะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าถึงเวลานะจริงๆแล้วอะเขาจะเข้ามาหรือเปล่าหรือจะมีอะไรอย่างอื่นที่เลื่อนไปอีกไหมค่ะเราเพราะทุกคนที่มาที่เนี่ยไม่คิดว่าต้องการดำเนินคดีหรือเป็นคดีความอะไรอยากได้เงินทุกคนที่มาที่นี่ได้อยากได้เงินหมดเลยค่ะค่ะ
ผู้เสียหายท่านอื่นๆเหรอคะ
อยากให้ออกมาคุย อะไรนะคะ
ข้างหลังใช่ไหม
ผู้เสียหายค่ะตัวแทนผู้เสียหายแล้วก็มีผู้เสียหายค่ะ
อันนี้คือ
ก็ผู้เสียหายท่านอื่นๆก็คือเป็นบางท่านก็มอบอำนาจมาให้มาแทนเป็นตัวแทนค่ะก็มียอด6 ล้านมียอด1,100,000
อันนี้ก็ล้านกว่าบาท
250,000
150,000แล้วก็มี 60,000กว่า
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็มีใช่ค่ะ ใช่
คือด้วยความที่ยอดเขาเยอะอะค่ะ15-16 ล้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่มีตังค์จริงๆเขากฎหมายสามารถบังคับให้เขายังไงได้บ้างในการชดใช้
ก็คือถ้าเป็นในส่วนของถ้าเป็นคดีอาญานะถ้าเป็นคดีอาญาถ้ามันเข้าข่ายฉ้อโกงจริงๆหรือว่าพรบเช็คจริงๆอันนั้นน่ะมันมีโทษจำคุกอยู่แล้วในส่วนของถ้าเป็นคดีแพ่งก็ไปบังคับคดีในส่วนทรัพย์สินเอาอะค่ะถ้าสมมติเลวร้ายจริงๆไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยอ่ะสุดท้ายฟ้องร้องกันแล้วเนี่ยก็นี่บุคคลธรรมดาเกิน1 ล้านบาทก็ต้องล้มละลายไปค่ะ ค่ะ
อย่างนี้มีค่ะก็คือทางครอบครัวทางสามีเนี่ยเขามีเป็นนักการเมืองอะไรมันมีความกังวลจะทำคดีอะไรไหม
มันการกังวลทางคดีไม่มีเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะเป็นชัดเจนตามหลักฐานอยู่แล้วเราไม่มีอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนมาที่เนี่ยไม่ได้อยากดำเนินคดีกับเขาอยากได้เงินมากกว่าอยากให้มาพูดคุยกันถึงเวลานัดถ้านัดแล้วก็อยากให้มาตามนัดน่ะคือไม่อยากให้ส่งเป็นเอกสารมาเป็นหนังสือมาขอเลื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการประวิงคดีอ่ะมันก็ดูเจตนาได้นะคะถ้าถึงเวลานัดแล้วถ้าเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นนัดแล้วไม่มาอันนี้รู้ละเจตนาไม่ดีละ
ค่ะ อืม
มีการประวิงคดีแล้วอันนั้นก็เราก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไปให้ออกหมายจับต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมี limit ไหมคะพี่ลูกหมีว่าอยากให้เขามาเคลียร์ภายในประมาณ
ก็ของลูกหมีก็คืออยากให้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยค่ะเพราะว่า ก็เกิดความเครียดกันทุกฝ่ายนะคะแต่ว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นพอเราอยู่ในวงการเดียวกันก็คืออยากให้รับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง แล้วก็การไกล่เกลี่ยเนี่ยมันก็จะง่ายที่สุดค่ะก็พร้อมเมื่อไหร่ก็ทางเราก็พร้อมก็เชิญที่โรงพักทองหล่อได้เลยค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาอ้างเหตุผลว่าเขาโดนโกงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับทางฝั่งของพี่ลูกหมีมีความเห็นใจเขาในเรื่องนี้ไหมครับหรือว่ามองว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะก็เรื่องที่เขา พูดเรื่องการโดนโกงเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขากับ คนที่โกงเขาไม่เกี่ยวกับเราเลยมันไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเพราะการพูดออกมามันก็อาจจะเป็นข้ออ้างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่านั่นก็เป็นความคิดของพี่เขาที่เขาจะพูดออกมาหรือว่าการที่เขาบอกว่าเขา ยืมเงินแทนเพื่อนหรือว่ามาค้ำแทนเพื่อนสัญญาเนี่ยมันก็คือเป็นสัญญาระหว่างพี่ปอปากับลูกหมีซึ่งมันก็ชัดเจนนะคะทั้งสัญญาแล้วก็ตัวเช็คคดีของลูกหมีจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนแต่การกระทำของพี่เขาทำให้ซับซ้อนเองค่ะ
เห็นบอกว่าคู่กรณีเนี่ยทางฝั่งของเขาเองเนี่ยมีการพูดถึงเงินที่จำนวนมากกว่า2 ล้านด้วยซ้ำแต่ว่าเขากลับไม่เคลียร์เงิน2 ล้านนี้พี่ลูกหมีมองว่าไงครับ
ก็มองว่าการที่ มันเป็นเรื่องที่เขาอยากจะพูดว่าเขามีที่ดินกี่สิบล้านร้อยล้านเขาก็พูดได้หมดนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องของเขาเราไม่แคร์อยู่แล้วว่าเขาจะมีเงินเท่าไหร่แต่เงิน2 ล้านเนี่ย ก็ควรจะเคลียร์กับเราให้เรียบร้อยอะค่ะ
คือหมายถึงว่าไม่สามารถอ้างได้ว่าตัวเขาจะโดนโกงหรือว่าอะไรก็ตามเพราะตัวนี้ก็คนละส่วน
คนละส่วนค่ะ
คุณก็รับผิดชอบในส่วนที่คุณติดหนี้เขามา
ใช่อยากให้พี่ปอปารับผิดชอบในส่วนของเงิน2 ล้านส่วนพี่ปอปาจะไปแจ้งความว่าพี่โดนโกงในเรื่องที่ดิน100 ล้านก็มันเป็นเรื่องของพี่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรารู้อยู่แล้วเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่มาแน่นอนอะไรเงี้ย
ก็เพิ่งทราบจากตำรวจนะคะว่าพี่เขาไม่มาก็เพราะว่าด้วยมีความเครียดสูงก็เข้าโรงพยาบาลนะคะก็อยากให้พี่เขา ใจเย็นๆนะคะแล้วก็เข้ามาไกล่เกลี่ยจะได้
นอกจากผู้เสียหายที่อยู่ตรงนี้แล้วคิดว่ามีคนอื่นๆอีกเยอะไหมครับ
มีค่ะมีผู้เสียหายอื่นๆอีกบางท่านบางคนเขาก็ไม่อยากออกมาหรือว่าติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางส่วนก็มอบอำนาจมาค่ะ มันก็มีอีกเยอะที่เป็นผู้เสียหายค่ะ
นอกจากการยืมกันโดยตรงหรือว่ามีการรู้จักกันแล้วก็ยืมไหมครับเคยเห็นมีการ ชักชวนการลงทุนในสื่อออนไลน์ไหมครับสำหรับคู่กรณีครับ
เรื่องสื่อออนไลน์อันนี้ลูกหมีไม่เคยเห็นนะคะส่วนใหญ่ เท่าที่เห็นเท่าที่ทราบนะคะก็คือถ้าพี่เขาเจอใครเขาก็จะ ได้พูดคุยแล้วก็ยืมกันตรงนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าคนที่ให้ยืมไปเนี่ย <clears throat> มันส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันนะคะคือเป็น
เดินหน้านิดหนึ่งเลยครับเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้านิดหนึ่ง
ค่ะเพราะคนที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ให้เงินคุณปอปายืมไปเนี่ยเป็นเพื่อนกันคนสนิทกันคนรู้จักกันนะคะไม่ได้เป็นคนอื่นไกลกันเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ไว้ใจยังลูกหมียังไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจก็จะไม่ให้ค่ะก็จะไม่ให้ยืมเพราะงั้นกันทุกคนที่ให้ยืมไปเพราะความเชื่อใจไว้ใจเขาเห็นก็คือเชื่อถือเขามากกว่าค่ะ
ไม่ยืม
ขออนุญาตถามผู้เสียหายราย1.2 ล้านนี่คือมันมีความสัมพันธ์อะไร
นี่โดนเท่าไหร่คนนี้
ความสัมพันธ์ระหว่าง
ด้านนี้ฮะ
ตรงกลางเลยค่ะ
นี่โดนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
แฟนอ้อมรู้จักกับแฟนเขาก่อนนะคะแล้วคราวนี้อ้อมถึงได้มาคุยกับพี่ปอปาแล้วก็ถึงมีการ
ค่ะ
ยืม
เป็นแบบเพื่อนธุรกิจเพื่อนจะหรือยังไงคะ
ธุรกิจค่ะก็ คือแฟนรู้จักกับแฟนก่อนกับคุณหานก่อนแล้ว
ชักชวนโน้มน้าวยังไงเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าเอาไปทำคอลลาเจนค่ะ
อ๋อลงทุน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ไม่ได้มีพอมาทราบทีหลังว่าไม่ได้มีการแบบ
ลงทุนจริงๆ
ลงทุนจริงๆค่ะ
ได้ตกลงกันไว้เรื่องผลประโยชน์ยังไงถึงได้กล้าให้เขาเอาเงินไปลงทุน
อันนี้เรียก
ค่ะทนายที่เดิมพอดีพูดไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ โอเคก็น้องก็เล่าให้ฟังว่าเขาว่า เอาเงินไปลงทุนแล้วก็ใช้ผลประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วก็มันก็ไม่มีทั้งคุณประโยชน์ทั้งเงิน
เย็น
ลงทุนประมาณนั้นนะคะก็คือพอน้องไปเช็คแล้วว่า ธุรกิจที่อ้างว่าเอาไปลงทุนมีจริงไหมสุดว่าไม่มีค่ะมันไม่มี
หมายถึงผลตอบแทนที่เขาจะให้เราเราถึงได้แบบอ่ะ
หรือไม่มีธุรกิจเลย
ก็ไม่มีธุรกิจก็คือยังไม่ได้ง่ายๆว่าเอาเงินไปอีกก็น้องก็อยากจะได้เงินคืนที่ให้ไปแล้วก็ให้ไปอีกอย่างเงี้ยค่ะเอาไปลงทุนเพิ่มมาสุดท้ายก็รู้แล้วธุรกิจไม่มีจริงก็รู้ว่าแน่นอนแหละว่าคงไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงก็คงไม่ได้เงินคืนก็ต้องออกมา <laughs>
ประมาณเมื่อไหร่
ค่ะที่ทราบว่าไม่มีธุรกิจจริง
ที่โดนยืมที่โดน
อ๋อตั้งแต่
มองกลาง
เดือนไหน ที่เอาเงินไปแรกๆจำได้ปีที่
ปีก่อน ต้นปี
จำไม่ได้ต้องดูใน
แล้ว ประมาณ ปลายปีที่แล้วแหละใช่ปลายปีที่แล้วเพราะว่าเขาไว้ใจเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการรู้จักที่ว่าทางฝ่ายสามีคุณปารู้จักกับทางแฟนของน้องอ้อมก่อนแล้วก็เลยติดต่อกันก็ได้ไว้ใจกันก็เลยคุยกันมาค่ะ
เช็ค ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าสามีอาจจะมีส่วนในตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบ
แต่คนที่มายืมคือเป็นเขา
ใช่ค่ะ
อาจจะมีส่วนแต่เราไม่รู้เราก็ไม่ทราบก็อาจจะติดต่อผ่าน กันมานะคะเพราะว่าเขารู้จักคือระหว่างรู้จักกับแฟนกับแฟนเราแนะนำให้รู้จักกันมาประมาณนั้นค่ะ ค่ะ
พี่ลูกหมีนะครับพี่ลูกหมีอยากจะทิ้งท้ายอะไรไหมครับพี่ลูกหมีเกิดเขาฟังอยู่ตรงนี้อาจจะฟังที่โรงพยาบาลอยู่หรือยังไงอย่างเงี้ยครับพี่ลูกหมีอาจจะบอกอะไรเขาไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้พี่ปอปา เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยค่ะมันก็จะได้จบเรื่องของลูกหมีไป แล้วก็ ไม่อยากให้พี่เครียดมากค่ะก็อยากให้หายเร็วๆนะคะ
โอเค
ครับครับ
นะคะ
อันนี้เคสนี้ต้องยืมเหรอ อ๋อแต่ว่าจะคุยเขาเรื่อยๆดิ
หนูก็คุยเรื่อยๆ ไม่มีแฟน